หากไม่ผิดพลาดในศึกกัวต๋อ อีกไม่กี่ก้าวอ้วนเสี้ยวก็จะได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด และหากเขาไม่รีบขึ้นทางด่วนไปสวรรค์ปล่อยให้เหล่าลูกชายห้ำหั่นกันไปล่มจมทั้งตระกูลเสียก่อน บางทีก็อาจมีโอกาสพลิกฟื้นมาร่วมชิงชัยในสมรภูมิแบ่งแผ่นดินกับโจโฉเล่าปี่ซุนกวนต่อไปอีกหลายปีก็เป็นได้ ภาพพจน์ของอ้วนเสี้ยวโดยทั่วไปมีลักษณะความเป็นผู้ดีเก่า มากแผนการแต่ไร้การตัดสินใจที่เด็ดขาด หากแต่เราต้องไม่ลืมว่าก่อนการเข้มแข็งของโจโฉเล่าปี่ซุนกวนอ้วนเสี้ยวเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดินมาก่อน การครอบครองแผ่นดินได้มากที่สุดของโจโฉในกาลต่อมา ก็เป็นเพราะ ได้กลืนปลาใหญ่อย่างอ้วนเสี้ยวไป นั่นแสดงให้เห็นว่าอ้วนเสี้ยวก่อร่างสร้างตัวได้เจ๋งทีเดียว การก่อร่างสร้างตัวของอ้วนเสี้ยวนั้น ประกอบไปด้วยจุดแข็งสองอย่างก็คือ 1. บารมีของตระกูลที่สั่งสมมา และ 2. การวางตัวแบบตีสองหน้าของอ้วนเสี้ยว ในข้อแรกนั้นอ้วนเสี้ยวสืบเชื้อสายขุนนางสี่ชั่วคน เดิมอยู่ร่วมกับสังกัดเดียวกับโจโฉภายใต้การบังคับบัญชาของโฮจิน เขาเป็นคนสนับสนุนให้โฮจินเรียกตั๋งโต๊ะแม่ทัพหัวเมืองเข้ามาปราบปัญหา10ขันทีแต่เกิดจลาจล10ขันทีลวงสังหารโฮจินขึ้นก่อน อ้วนเสี้ยวกับโจโฉร่วมกันบุกเข้าสังหารขันทีทั่ววัง ท้ายสุดตั๋งโต๊ะเข้าควบคุมเมืองหลวงได้ เมื่อตั๋งโต๊ะเสนอปลดฮ่องเต้เก่าหองจูเปียน ตั้งหองจูเหียบเป็นฮ่องเต้ใหม่ อ้วนเสี้ยวก็ออกตัวแรงคัดค้าน จนตัวเองต้องระหิตออกจากเมืองหลวงไปอยู่เมืองห่อปักด้วยบารมีสี่ชั่วอายุคนของตระกูลอ้วน ตั๋งโต๊ะไม่เพียงไม่เอาความ ยังรับรองฐานะเจ้าเมืองของอ้วนเสี้ยวด้วย ต่อมาเมื่อกองทัพ18หัวเมืองระดมพลปราบตั๋งโต๊ะ เจ้าเมืองทั้งหลายก็มอบให้เขาเป็นผู้นำแต่ผลกลับลงเอยด้วยการแยกย้ายเพราะเหล่าขุนศึกทั้งหลายแตกคอ ไม่มีใครคิดรบเพื่อชาติอย่างจริงจัง อ้วนเสี้ยวในฐานะผู้นำกองทัพพันธมิตรก็ไม่อาจจัดการอะไรได้ เห็นได้ว่าบารมีเก่าแก่ของตระกูลนั้นส่งผลให้เขาได้ยืนอยู่ในแถวหน้าของวงการเสมอในช่วงเริ่มต้น แต่อ้วนเสี้ยวเองก็อาศัยบุคลิกภาพส่วนตน ขยายกำลังอำนาจและดึงบุคลากรเก่งๆมาร่วมงานด้วยมากมาย อ้วนเสี้ยวมักวางตนเป็นผู้ผดุงคุณธรรม ทำให้ที่ปรึกษาและแม่ทัพนายกองตลอดจนประชาชนทั่วไป มีทัศนคติที่ดีเขาและกองทัพอ้วนเสี้ยวมีลักษณะเป็นบุคลิกของนักการเมืองไม่แพ้เล่าปี่และโจโฉ แม้ว่าในวัยหนุ่มเขาทำการเปิดเผยไม่ซับซ้อน พฤติกรรมส่วนใหญ่ก็ออกมาอย่างบูมบามทว่าแสดงความจริงใจ เช่นกรณีเสนอให้โฮจินกำจัด10ขันที หรือการคัดค้านการปลดฮ่องเต้ของตั๋งโต๊ะอย่างไม่ไว้หน้ากลางที่ประชุม ครั้งเมื่อเจนจัดมากขึ้น เขาก็รู้ว่าควรวางตัวแบบใด เขารับการแต่งตั้งจากตั๋งโต๊ะให้เป็นเจ้าเมืองปุดไห แต่ก็อ้างคุณธรรมนำทัพพันธมิตรรุกไล่ตั๋งโต๊ะ อ้วนเสี้ยวเคยตกลงกับกองซุนจ้าน ว่าจะร่วมมือกันตีแคว้นกีจิ๋วซึ่งฮันฮกปกครองอยู่ หากตีได้จะแบ่งกันปกครองคนละครึ่ง แต่แล้วกลับส่งคนไปบอกฮันฮกว่ากองซุนจ้านจะมาตีเมือง ฮันฮกขอความช่วยเหลือจากอ้วนเสี้ยว เขาก็ยกทัพเข้ากีจิ๋วอย่างพระเอกแล้วก็ฮุบดินแดนของฮันฮกไปหน้าจ้าเฉย กองซุนจ้านส่งกองซุนอวดน้องชายมาทวงเมืองอ้วนเสี้ยวกลับฆ่ากองซุนอวด ทำให้กองซุนจ้านโกรธหนัก เปิดศึกกับอ้วนเสี้ยวติดต่อกันนานหลายปี ท้ายที่สุดอ้วนเสี้ยวก็ค่อยๆเขมือบเมืองใต้การปกครองของกองซุนจ้านไปทีละเมือง กองซุนจ้านเสียทีหลายครั้ง ปิดเมืองไม่ยอมสู้ด้วย แต่ทัพอ้วนเสี้ยวก็ลอบขุดอุโมงค์เข้าเผาเมือง จนกองซุนจ้านเชือดคอตายทั้งครอบครัวหลังจากปราบกองซุนจ้านลงได้ อ้วนเสี้ยวเป็นขุนศึกที่มีเขตอิทธิพลกว้างขวางมากในยุคนั้นรายรอบตัวเขาเต็มไปด้วยผู้มีความสามารถมากมาย มีแม่ทัพอย่างงันเหลียงบุญทิวโกลำเตียวคับที่เปี่ยมฝีมือ ยอดกุนซืออย่าง ซีสิวเตียนห้องเขาหิวซิมโพยฮองกีที่มากแผนการ ส่วนหนึ่งที่อ้วนเสี้ยวประสบความสำเร็จ เพราะมีบุคลากรชั้นดีเหล่านี้ให้เลือกใช้อย่างมากมาย แม้แต่ยอดคนแห่งยุคอย่างซุนฮก กุยแก่จูลง ก็ล้วนแต่เลือกอ้วนเสี้ยวเป็นนายคนแรกก่อนจะพระจากไปสู่สิ่งที่ดีกว่าแต่เหตุแห่งความเสื่อมของอ้วนเสี้ยวก็เป็นเพราะโครงสร้างองค์กรขนาดใหญ่มากนี่เองที่ให้การทำงานแต่ละครั้ง มีข้อเสนอให้อ้วนเสี้ยวต้องตัดสินใจมากมาย จึงไม่แปลกที่เขาตัดสินใจช้าและโลเล แต่ทว่าในการตัดสินใจครั้งสำคัญหลายครั้ง อ้วนเสี้ยวกลับเลือกข้อเสนอผิด เช่นในกรณีการละทิ้งโอกาสอุปถัมภ์ฮ่องเต้ รวมถึงการเปิดศึกกัวต๋อกับโจโฉ แต่ผลที่ร้ายแรงที่สุดขององค์กรขนาดใหญ่เช่นกลุ่มก้อนของอ้วนเสี้ยวก็คือการตั้งกลุ่มก๊กย่อยๆขึ้นภายในองค์กรส่อแววแตกแยกกันเองลูกน้องของอ้วนเสี้ยวต่างแบ่งกันถือหางลูกชายอ้วนเสี้ยวแต่ละคน หวังจะผลักดันให้คุณชายที่ตนสนับสนุนได้เป็นผู้สืบทอดสุดท้ายเมื่ออ้วนเสี้ยวตาย ลูกหลานและบริวารก็แตกเป็นฝ่ายเข้าห้ำหั่นกันเอง เปิดโอกาสให้คนนอกอย่างโจโฉเข้ามาชุบมือเปิด อวสานตระกูลอ้วนเพราะน้ำมือคนในตระกูลกันเอง บารมีเก่าของตระกูลที่สะสมมา และการวางตัวอย่างนักการเมืองของอ้วนเสี้ยว ช่วยให้เขาเป็นขุนศึกที่เติบโตได้ก่อนใครในยุคสามก๊ก ทว่าเขาไม่อาจส่งต่อความรุ่งโรจน์ นั้นไปให้กับลูกหลานได้ ท้ายที่สุดตระกูลขุนนางอย่างตระกูลอ้วน ก็ต้องล่มสลายไปก่อนเวลาอันควร สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับอ้วนเสี้ยว ในประวัติศาสตร์และนวนิยาย แทบจะไม่มีการพูดถึงการปกครองเมืองของอ้วนเสี้ยวเลยว่าเป็นอย่างไรบ้าง สิ่งที่ผู้คนจะจดจำเขามาตลอดในทุกประเภทก็คือคนหัวสูง มีโอกาสดีมีของดีแต่ใช้ไม่เป็น ซึ่งบางทีก็รู้สึกว่าอ้วนเสี้ยวตัวตนจริงๆนั้นน่าจะมีความสามารถมากกว่านี้ด้วยซ้ำเพียงแต่ความผิดพลาดหลายๆอย่าง ก็มาจากตัวแกเองนั่นแหละ แต่ถูกทำให้แข็งแรงขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ฝ่ายโจโฉ ดูเป็นมวยรองที่ทุบมวยใหญ่ได้เด่นขึ้น และการแสดงไหวพริบในการเอาตัวรอดของเล่าปี่ตอนไปอยู่กับอ้วนเสี้ยว ในขณะที่กองซุนจ้าน ที่ประวัติศาสตร์จริงเป็นเจ้าเมืองและขุนศึกที่เหี้ยมโหดคนหนึ่ง การปกครองบ้านเมืองแทบจะได้ใจคนในแถบตัวเองน้อยมากแต่กลับได้รับการยกย่องมากกว่าอ้วนเสี้ยวในเรื่องภาพลักษณ์เพราะเป็นเพื่อนเก่าของเล่าปี่ และมีจูล่งมาอยู่ด้วยแบบถ้าเทียบกับอ้วนเสี้ยวเนี่ยอ้วนเสี้ยวแทบจะกลายเป็นเล่าเจี้ยงไปเลย แต่อ้วนเสี้ยวก็เอาชนะได้แบบล้างหมดก๊กของซุนจ้านเลยแสดงว่าอ้วนเสี้ยวก็ต้องเก่งจริงเช่นกัน น่าเสียดายที่แทบไม่มีใครพูดถึงเรื่องเหล่านี้ในทางรายละเอียดเท่าไหร่ ส่วนเรื่องอ้วนเสี้ยวมีคนดีแต่ไม่รู้จักใช้ ผมกลับมองว่ากลุ่มคนแบบจอสิวเตียนห้องที่เป็นเหตุให้อ้วนเสี้ยวถูกด่าหน้าว่ามีของดีแต่ไม่รู้จักใช้ เป็นคนเก่งจริงๆหรือเปล่าหรือความเก่งเหล่านี้ ถูกสร้างเพื่อให้โจโฉดูโดดเด่นขึ้นอ้วนเสี้ยวนั้นดูแย่ลง จากการที่ซุนฮกวิจารณ์บุคลากรอ้วนเสี้ยวให้ซงหยงฟังแบบยับเลยทีเดียว รู้สึกว่าเตียนห้องนี้ถูกยกย่องเกินจริงมานานมากซุนฮกยังเคยวิจารณ์เองเลยว่าเตียนห้องมีความสามารถ แต่ไม่มีวาทศิลป์ที่ทำให้เจ้านายคล้อยตามได้เตียนห้องแกหัวแข็งคล้ายๆเทียหยกยี่หวนเตียวเจียว อะไรทำนองนี้แกต้องอยู่กับเจ้านายที่มองข้ามข้อเสียของแกได้จริงๆซึ่งแกก็ไม่ทำ ผมว่าแกน่าจะทำอะไรสักอย่างที่ทำให้อ้วนเสี้ยวไม่ชอบอยู่แล้วด้วยซ้ำเห็นได้จากตอนอ้วนเสี้ยวแพ้โจโฉมาห้องกีใส่ความเตียนห้องให้อ้วนเสี้ยวทำนองว่า เตียนห้องสมน้ำหน้าท่านอยู่ อ้วนเสี้ยวก็สั่งฆ่าทันทีโดยไม่ได้เอะใจอะไรเลย ซึ่งก็ว่าอ้วนเสี้ยวไม่ใช่ทรราชแบบตั๋งโต๊ะซุนโฮที่แบบจะสั่งตัดหัวใครตามอำเภอใจแบบนั้นแกน่าจะมีเหตุผลของแกอยู่ อีกเรื่องก็คือเรื่องที่เตียนห้องเสนอให้อ้วนเสี้ยวตัดหน้าโจโฉรับพระเจ้าเฮียนเต้มาอยู่ด้วย แต่แกก็ไม่ทำนะครับอ้วนเสี้ยวก็โดนด่าอีกว่ามีโอกาสแต่ไม่กล้าแต่ไม่ใช้ถ้าแกรับ ก๊กอ้วนเสี้ยวจะล่มเร็วกว่าเดิมครับเพราะอย่าลืมว่าอ้วนเสี้ยวก็เป็นตัวสวยพาตั๋งโต๊ะเข้าเมืองหลวงสมัยโฮจินกับพระเจ้าเลนเต้มาแล้วจนราชวงศ์ฮั่นเกือบล่ม รับเข้ามาอ้วนเสี้ยวกับราชสำนักก็ตีกันตายครับ เตียนห้องก็เป็นขุนนางเก่าสมัยพระเจ้าเลนเต้มาก่อน คงจะตีกับอ้วนเสี้ยวเช่นเดิม สุดท้ายโจโฉหรือไม่ก็กองซุนจ้านซะเองครับที่จะโค่นก๊กอ้วนเสี้ยวได้ ดังนั้นเรื่องของอ้วนเสี้ยว มีอะไรน่าสนใจอยู่หลายอย่างแล้วครับ นี่ครับเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของอ้วนเสี้ยวในมุมที่ต่างออกไปนะครับ ทุกคนมีความคิดอย่างไรแสดงไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปใหม่ๆ พรานส่องโลกขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ลาไปเลยครับ สวัสดีครับ
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.